ก็ขอไหว้ทุกท่านเลย ผมจีนจัสพาควันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสสมรภูมิรถถังอันดูเดือดด้วยกัน ใช่แล้ว World of Tank เกมรถถังที่เปิดมานานร่วม สิบ ปีแล้วนะเนี่ย ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเวอร์ชัน พี ซี อะนะ แถมเล่นฟรีด้วยละ ซึ่งในตอนนี้ทาง World of Tank ก็ประกาศรับสมัครพลทหารหน้าใหม่อยู่นะครับ เพียงแค่คุณเข้าลิงก์ด้านล่างและพิมพ์คำว่า TANKTASTIC กดเปิดใช้งาน หลังจากนั้นเพียงแค่คุณกรอกรายละเอียดสมัคร ไอ ดี ในหน้านี้ ก็เตรียมรับของไว้ตั้งตัวได้เลย อาทิเช่น รถถัง ที หนึ่งสองเจ็ด tier สาม ทอง ห้าร้อย แท่ง บัญชีพิเศษ เจ็ด วัน ช่องจอดรถถัง และพลรถประสบการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นปึก เอาละเอาละตอนนี้ผมอยู่ในสมรภูมิแล้ว <laughs> ทุกคนเตรียมตัวไว้ให้ดี ข้าศึกจะมาแล้ว
เอ่อ แต่ผมยังไม่เห็นใครมาเลยนะครับท่าน
ไม่ใช่ข้าศึกรถถังนะสิ ศึกภายในเนี่ยแหละ จะมาปวดในตอนนี้ World of Tank จัดเป็นเกม Vehicular Combat Massively Multiplayer Online ที่ใช้พาหนะประเภทรถถังเข้าสู้รบกัน โดยมีรถถังให้เลือกใช้ราวๆ สองร้อย แบบกันเลย แบ่งหมวดหมู่เป็นสัญชาติ ประเภทของรถถัง แล้วก็ระดับ tier ที่มีด้วยกันถึง สิบ tier กันเลยทีเดียวล่ะครับผม และในเวลาเล่นนั้น ทางเกมก็จะจัดระดับ tier ที่ใกล้กันมาสู้กันนะครับ จะไม่ห่างกันมาก นอกจากเออคุณจะดวงดีจริงๆ อย่างเช่นผมเล่น tier สี่ ให้เจอ tier หกเลยล่ะ เอาละเมื่อคุณโหลดเกมเสร็จแล้ว ก็จะเจอหน้า launcher สุดสะดุดตาอย่างเช่นรูปของสองคนที่กำลัง shake hand กันเหมือนมีมเอ่อ officer shake hand ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ เอามาทำมีมก็ค่อนข้าง ใช้ได้นะเนี่ย โดยถ้าหากคุณเพิ่งเข้าเล่นเกมเป็นครั้งแรก ทางเกมก็จะมีค่ายฝึกสอนหรือ tutorial ให้คุณก่อนนะครับ โดยจะฝึกหัดพื้นฐานหลายอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้อาทิเช่น การเล็งยิงเพื่อกำจัดข้าศึก รถข้าศึกแต่ละคันมีจุดอ่อนจุดแข็งไม่เหมือนกัน เมื่อทำการเล็งโปรดสังเกต ถ้าเป้าของเราเป็นสีเขียวนั่นคือจุดอ่อนศัตรู ซึ่งถ้าคุณพยายามเล็งและเข้าเป้าในจุดนั้น ก็มีโอกาสที่จะสร้างความเสียหายร้ายแรงให้ศัตรูได้เลยล่ะครับผม เออ อย่างแน่นน่ะ แต่ถ้าคุณยิงไม่โดนจุดอ่อนก็มีโอกาสที่กระสุนจะไม่เข้า หรือไม่ก็กระเด้งออกไปเลยล่ะครับรถถังบางประเภทก็มีโซนหน้าที่หนามากๆ ต้องอ้อมไปตุยหลังเท่านั้นถึงจะทำการสร้าง damage กับเขาได้นะครับ ไงล่ะ โดนฉันตุยหลังเข้าไปเป็นไงล่ะ
เดี๋ยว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 
และมีอีกสองอย่างที่คุณควรทำความเคยชินนั่นก็คือ การจอดรถถังเพื่อเล็งยิงจะทำให้คุณยิงได้แม่นขึ้นมากโขเลยล่ะครับ ถ้าวิ่งไปยิงไปโอกาสโดนยากมาก และความเฉื่อยของการหันป้อมปืน มันจะหันตามเมาส์คุณไม่ทันนะครับ ระวังด้วย ไปไหนแล้วล่ะ เอ่อโอ้เห็นชื่อแล้ว
ต้องวนตูดเขาต้องวนตูด
โอ้เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยระวังระวังเอ้ ยเฮ้ย
เอ้ยออก
ใกล้ขนาดนี้เลยนวดนวดอยู่ไกลเออเออเออ
แล้วแล้วยิง ระวังอัตราจรด้วยนะ
ไปไปแล้วไปแล้ว ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไปแล้วไปแล้ว
ไป ไปทางนั้นอะทางนั้นอะไปทางนั้นเลยไปทางนั้น
อ้อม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 
ไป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 
เลี้ยวเลี้ยวผม
อัตราจรพังแล้วอัตราจร
ออกไปออกไปเดี๋ยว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 
ไปแล้ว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 
เอ
ยิงตูดยิงตูด
จังหวะนี้แหละ
ระวังระวังมันหันมามันหันมา
คูดาวก่อนหนึ่งได้แล้วอือไม่โดนไม่โดน อ้าวป้อมปืนป้อมปืนหันไม่ทัน อย่างที่สองที่คุณควรรู้นั่นก็คือการพรางตัวนั่นเองครับการพรางตัวจะช่วยคุณซุ่มโจมตีศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยโซนพื้นที่ไม่ให้ข้าศึกกล้าย่างกลายเข้ามาโดยคุณจะพรางตัวแนบเนียนหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของรถถังประเภทของที่กำบังต่างๆก็มีส่วนเหมือนกันนะครับผม การพรางตัวนั้นใช้ได้ดีทั้งในด้านป้องกันตั้งรับเพื่อไม่ให้ศัตรูโอบล้อมทีมของเรา
โอ้โห สวยงาม
และยังสามารถใช้ตีเนียนมายึดฐานศัตรูได้ด้วยตอนแรกผมไม่เห็นความสำคัญของมันเลยล่ะครับเอะอะจะวิ่งชนอย่างเดียวเลยเอามันเข้าว่าเนี่ยเฮ้ย เออตีนตะขาบอ้อเฮ้ยกระผมเพิ่งซ่อมไปเองอะ
ซ่อมแล้วก็ซ่อมอีกได้
โอ้โอ้โอ้คิดว่าฉันจะวิ่งไม่ได้อย่างนั้นเหรอคิดว่าฉันจะวิ่งไม่ได้เหรอเอ๊ะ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  อันนี้แทบอยากจะบอกว่าเออที่ที่นี่เขาไม่ทำกันแบบนี้นะเข้าไปมั่วๆแบบนั้นมีโอกาสโดนซุ่มยิงง่ายมากเลยล่ะครับเอื้อก
ไม่นะ
นอกจากนั้นก็ยังมีรายละเอียดเชิงลึกต่างๆที่อยากให้คุณศึกษาเพิ่มเติมถ้าสนใจแล้วอ่ะอาทิเช่นการอัปเกรดรถถังการแต่งอุปกรณ์รถถังให้โดดเด่นขึ้นการเลือกซื้อชนิดกระสุนที่จะต้องไปออกศึกและการจัดซื้อยุทธปัจจัยไว้ใช้ซ่อมแซมรถถังของคุณในเวลาคับขันได้เช่นตีนตะขาบพังนี่ไม่รีบซ่อมนี่จอดนิ่งเลยนะลาก่อน
ลา
<laughs> และยังมีระบบอัปเกรดสมาชิกพลรถของคุณด้วยอันนี้ถ้าฝึกได้ระดับสูงมี perk แต่ละคนด้วยนะโกงสุดๆเลยละและพอถึงจุดนี้คุณก็น่าจะมีความรู้พื้นฐานมากพอที่จะไปเข้ากองทัพลงสมรภูมิชิงชัยกับสหายของคุณที่มีแผนที่สมรภูมิให้เลือกเล่นเป็นภูมิประเทศต่างๆหลากหลายมากมายกว่า สี่สิบ แบบเลยล่ะครับผมโดยโหมดหลักๆที่ผมเข้าไปเล่นนั้นจะมีกติกาการชนะนั่นก็คือบุกทะลวงเข้าไปและยึดฐานมั่นของศัตรูเอาไว้ให้ได้โดยอาจจะใช้ระยะเวลาทำการยึดประมาณหนึ่งแต่ถ้ามีสหายเพื่อนเราเกินสามคันก็จะยึดไวมากๆเลยล่ะครับผมถือว่าเป็นการชนะโดยสันติเลยก็ว่าได้นะเนี่ย และอีกวิธีหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากก็คือกำจัดทีมตรงข้ามให้หมดเท่านั้นแหละเราก็ได้รับชัยชนะไปเลยไม่ต้องยึดอะไรให้เสียเวลาเพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วจงกระจายทีมของคุณให้ดีหาจุดแจ่มๆค่อยๆกำจัดศัตรูไปเรื่อยๆก็จะได้ชัยชนะโดยไม่ยาก
เออ
แต่ระหว่างซุ่มๆเล็งๆอยู่ก็อย่าลืมดูทางข้างหน้าด้วยนะครับผมเป็นห่วงนะเนี่ย
แน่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  เอ็ม ห้ากวนตีนกูไอสัตว์
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ว้าว
ไม่น่าสหาย
ไม่มีใคร ไม่มีใครแปะป้ายบอกว่าตรงนี้เป็นหน้าผา <chuckles>
โอเคเรามาดูกันว่ามีรถถังประเภทอะไรให้เล่นบ้างอะนะโดยหลักๆแล้วคุณจะได้เล่นรถถังขนาดเล็กและขนาดกลางเป็นการเริ่มต้นไปก่อนซึ่งจะเป็นรถถังที่อยู่ใน tier เริ่มต้นซะส่วนใหญ่และพอ tier สูงขึ้นไปคุณก็จะเจอรถถังขนาดใหญ่เจ้ารถถังสามประเภทนี้จะมีการควบคุมที่ค่อนข้างคล้ายกันมากๆแต่ความแตกต่างจะอยู่ที่บางคันไวบางคันถึกบางคันโจมตีได้แรงกว่าทำให้หน้าที่ของแต่ละคันแตกต่างกันไปแล้วแต่ความถนัดของพวกคุณเลยซึ่งผมไม่ค่อยชอบรถถังพวกขนาดกลางใหญ่ขึ้นไปนะครับมัน เคลื่อนที่ช้าแล้วมันกว่าจะหันอะไรได้มันช้าไปสมดเลยไม่ไม่ได้ดังใจเลยโถ่เอ้ยลบก่อนลบ หัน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 
ซ้าย
โอ๊ย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะเอื้อ
หัวหมุน หัวหมุนอ่า
กว่าปากจะหันไปถึงมันต้องนี่รถถังเบาขนาดเล็กกระทัดรัดซิ่งได้อย่างว่องไว ถึงจะบางไปหน่อยก็เถอะแต่จุกผ่านข้าศึกนี่ก็บ่ยั่นเลยล่ะจะบอกให้อะพริ้วสุดๆไปเลยล่ะโอ้โห
โอ้ยกระสุน
ไม่โดน
ตรงมุมครับท่าน
โอเคคุณ reload เสร็จแล้ว
เพื่อนโดนยิงไปแล้ว
เชี่ย Tank Destroy มาทำอะไรตรงนี้
ผมจะยิงเออ
เออ
มีข้าศึกแอบอยู่ตรงมุมตึกนี้ครับท่าน
เรียบร้อย มาทิลด้า มาทิลด้า
ก็ผมจะทำการฉลับไป
โอ้แตก
เออระเบิด โดรน
เฮ้ยมันหันหน้ามาทางนี้ มันหันหน้ามาทางผม
กระผมกำลังสอดแหนมครับท่าน
นี่ไถให้หมด <chuckles>
โอ้ยตรงนั้นครับท่านร้อยเปอร์เดี๋ยวผมช่วยยิงสนับสนุนครับ
โอ้ยกระสุนเข้า
อืมอืมอืมใช้ได้อยู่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 
คุณจีต้องอ้อมตูดครับอ้อมตูดเลยอ้อมตูดแรงกว่า
โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน <chuckles>
ครับท่านเดี๋ยวผม reload กระสุนแป๊บด้วยครับผม กระผมจะทำการเข้าแล้วครับผม
เอาเลยครับ เอาเลย เอาเลย
ไป
ลุมลุมลุม
เอ
อืม
เออ เออเออ
อ
ยิงทุกส่วนยิง
เออ
ไฟไหม้
ทุกส่วนยิงทุกส่วน เข้ามุมครับเข้ามุมมุมแบบ
รับทราบครับผม
นั่นไงด้านหน้า
นู่นไง
อ๋อเจอแล้ว
เออ
ท่านครับ ขออนุญาตลานนะครับผม
อืม
สวย
ขอบพระคุณครับท่าน
ลุยลุยลุย
เหลือคันเดียวแล้วครับท่าน
น่าจะอยู่ตรงนู้น
โอ้
นู่นไง
เฮ้ยจริงด้วยครับท่าน นำไปก่อนเลยผม reload กระสุนแป๊บ
อูเรอ
เออนั่นแหละ
อืม ไปแล้วมาหาแล้ว
เอ้ยปืนพัง
อูรา
เออ เออ
<laughs> มาพังอะไรตอนนี้ นี่ครับท่านผมขออนุญาต ไปเฝ้าระวังด้านขวาให้นะครับผมพบพบข้าศึกที่เนินเขาแล้วครับ
บนเขาอ่ะคุณจีนเห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับผมกำลังทำการเล็งในสามสองไป
ยิงยิงตูด
โอ้เจ็บอยู่ครับท่านเจ็บเจ็บครับท่าน
เออเออสวยสวยสวย ขอขอนัดนึง
เออไฟไฟฉายผมแล้วลาก่อนเจอกันใหม่
เออ ผมพยายามจะไปอ้อมตูดมันเอ ทีหก
ทางซ้ายเต็มเลยครับท่านไม่กล้าไปเลยครับท่าน
ถอยมาลูก
คุณจีนให้ผมนำครับ คุณจีนให้ผมนำ
อ๋อ อ๋อได้ได้ครับผม
เดี๋ยวผมนำ
เอ้ยเจม
อืมเหลือเลือดหนึ่งเหลือเลือดหนึ่ง
ตามมา ตามมา ตามมา
รับทราบ
เหลือเลือดห้าเหลือเลือดห้า อย่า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 ให้มันถอยมา
ทางขวาครับท่านโอ้ยชิดโอ้โห
เอาคุณจีนเอาขวาเลยคุณจีนเอา
คุณจีน
โอ้
ขวาเลย
โอ้
คุณ
เอ้ยเอา
ได้ได้ครับ
จีนจัดการตัวข้างหลังผม
เอาซ้ายซ้ายซ้าย
ได้ครับผมเจอเออ ขออนุญาตลาดครับท่านเออ
เออ
เลือดเหลือแค่ห้า
เพื่อนถอยมา
เออเท่
เอ้ยเฮียกูไม่เห็น
เดี๋ยวผมฉลับไป
อุ๊ย แม่งเด้ง
มันยังไม่เห็นกระผมครับท่านเดี๋ยวผมทำการยิงก่อน เออโอ้โอ้โอ้กระสุนหมดครับท่านขอทำการ reload
อืม
กระผมขออนุญาต reload อีกสี่สามสองกระผมกำลังจะไปช่วย กระผมเข้าชาร์จแล้วนะครับ ไปแล้ว
เบิ่
เอออืม
ม ๆ ไปเลย
อืม
เออ
เอา เอามัน เอามัน เอามัน
กระผมกระสุนหมดแล้ว
เอามันเอามันเลย
กระผมวิ่งไปทั้งเป้าบานเลยครับท่าน
เฮ้ย เป็ด เป็ด เป็ด
สามคันเราไม่เราไม่รู้ตำแหน่งอีกหนึ่งคันว่าอยู่ไหน
ลงไป
โอ้ยทาง ทางทางซ้ายใกล้มากเลยครับท่าน
เออตาย ที่สองแปดกำลังไป
กระผมจะตั้งรับไว้ครับท่านมาแล้วโอ้โห
ระวังตัวไว้พลทหาร
อืมอืม
เอามัน เอามันเอาเลยๆ
อืมเอ
ๆ
เออเอามัน
อ
อีกล
ผม
อีกคันเดียว อีกคันเดียว
ผมคิดว่าผมจะเอาชีวิตมาทิ้งแล้วครับท่านเฮ้ย
รู้สึกเพื่อนเราทุกคนกำลังกรูกันมาทางนี้ <chuckles>
ให้ผู้เหลือคันเดียวไงครับท่าน มาแล้วท่าน ผมขอเฉิดฉายหน่อยเถอะครับ
ลุยชนเลย
ไปแล้ว อืมอืมอืม
อือเอาเฮ้ยเรียบร้อย ๆ
เออเออ
เออ เท่มากเลยครับท่าน โอ้
เย้
โห นั่นกว่าจะมีซีนดีกับเขา อ่าใช่ครับต้องใช้เวลากว่า สองสาม วันเลยกว่าจะเคยชินกับการเล่นนะนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ใช้แท็กติกค่อนข้างเยอะเลยล่ะครับผมต้องไปโดนรุ่นพี่ผู้เล่นเก่าสั่งสอนประมาณหนึ่งอยู่เช่นขับเนียนๆอยู่ดีๆรุ่นพี่แกอ้อมหลังมายิงนัดเดียวตายเลยล่ะครับผมน่ากลัวจริงๆบางทีก็เจอความสามัคคีที่ผมต้องอึ้งไปตามๆกัน
เฮ้ย โอ้โฮ มันเหยียบ
มองงี้เลยนะ กำลังจะไปยึดฐานครับท่าน ตึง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 
โอ้
อลูมิเนียอลูมิเนียแอมยูซินีวานีโมลีลาเลปลลาลียอิลเบเบ ยิงด้วยยิง
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เจ้าอาวุธที่ยิงมาเมื่อกี้นั้นต้องบอกเลยว่ามันคืออาวุธสังหารสุดน่ากลัวเพียงนัดเดียวของมันก็อาจจะตายไม่รู้ตัวเลยล่ะครับ เฮ้ย ขอให้ทุกคนได้พบกับรถถังปืนอัตราจรรถถังที่มีอาวุธปืนรุนแรงและร้ายกาจมักใช้เป็นตำแหน่ง support ทีมในแนวหลังและมีการยิงที่แตกต่างจากรถถังทั่วไปด้วยการยิงแบบ projectile ในมุมย้อยแต่อาจต้องได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนในการ spot ศัตรูก่อนถึงจะยิงได้นะครับ โอ้ผมยิงแน่นมากเลยครับท่าน ผมบอกได้เลยว่าการยิงข้าศึกด้วยเจ้านี่เป็นอะไรที่ <laughs> ฟินสุดๆไปเลยอะเออ โอ้ทางนี้สองคันเลยครับท่าน ผมกำลังทำการเล็งไป ไม่ ไม่ไม่โดนครับท่าน <laughs> ขอสโคปอีกทีก่อนนะ ข่าว ข่าวนี้เออ ถอยหาพ่อ คราวนี้แหละ จะไม่คลาดสายตา เล็งแป๊บเล็งแป๊บ ไป เออแค่นั้นแหละ
เฮ้ยไม่รอดแล้ว
ลงน้ำเลยนะท่าน เอาลงจริง
เออมันลงมันเอาจริงวะ <laughs> มันเอาจริงเว้ย
<laughs> ลาก่อนสหายที่รัก
อยากเออโอ้ย
เอาโดน
หลบเก่ง
โอ้ยเหี้ยสัก
แก กลับใช่แล้วแหละ
ตกนะ
<laughs> ขับลงน้ำอีกแล้วอะไรเนี่ยผมเล็งคันนี้นะท่าน
มุมไม่ได้เลย
ผมสโคปแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขยับอย่าเพิ่งขยับ เอ
ไปเลย
อ
โลด <laughs> โลด
มันหนีไม่ทันหรอกท่าน อุ้ม
เออสวยงามผม reload กระสุนพร้อม
เอามาเลยครับท่าน
ยิง
ผมขอลาด
เฮ้ย
เฮ้ยโอ๊ต
เออ
เออ
ผมกำลังจะไป support พวกท่านเดี๋ยวนี้เหลือคันเดียวแล้วล่ะ ได้เลยครับท่านขอกำทำการ scope ในสาม สอง
ไม่ยิงไม่โดนเพื่อนยิงสวน
หนึ่ง ไปแล้วครับท่าน
เฮ้ยไม่โดนแล้ว
ตูม
โอ้โอ้สวย
ภารกิจสำเร็จครับท่าน
ชัยชนะ
อยู่อะไรตรงนี้เยอะแยะล่ะบ่เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นกระจุกกันสองคันน่ะน่ายิงจังเลยเออ
เออ มาเออยิงกูอีก
อีกที เออ
เอ้ย มายิงกู
รับฉันจะรับไว้ทั้งหมดเอง
ยิงกู เออ กูแทงแล้ว กูแทงแล้ว
เออเออ
เออเออ เรียบร้อย
สวยงามเลยครับท่านเนี่ยเฮ้ยมีคนเห็นผมได้ไงวะถึงมันจะยิงได้อย่างสนุกสนานนะครับแต่ว่าข้อเสียหนักๆของมันก็คือเออ
นี่แหละ Tank ของจริง
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยๆ ๆ ๆเฮ้ย
ช่วย
เฮ้ย ไปไงอะเดี๋ยวผมกลับแล้ว
ช่วย ช่วย
กลับแล้วกลับแล้ว
ช่วย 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 ท่าน
โอ
ช่วย้
ย
ช่วย
เฮ้ย เฮ้ย มีคน เฮ้ย แย่แล้ว
ช่วย ท่านครับท่าน
โอ้โฮ มันอ้อมไปได้ยังไงวะน่ะ
น่าจะลวดจากทางซ้ายครับท่าน ซีซีนโคตรดี
<laughs>
รถถังปืนอัตราจรเป็นประเภทรถที่ดูแลตัวเองได้ยากมากๆเลยล่ะครับถ้ามีรถประเภทอื่นเข้าถึงตัวในระยะประชิดได้นี่ก็บอกเลยว่าต้อง บอกลาเพื่อนผองได้เลยล่ะครับผม
เฮ้ย ไม่ได้กินกูหรอก เฮ้ย ไม่ได้กินเออ
เขาเขาทำอะไรอยู่
ไปแล้ว <laughs>
อ๋อ โดนเจอตัวแล้วเหรอ
ตามความเร็วไม่ทันหรอก ไปแล้ว
ลงลงเขาหนีเลยล่ะท่านอย่างพลิ้ว
งงงง งง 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 ตามไม่ทัน ตามไม่ทัน งง งง
ยิงเลย
งงดิ งงดิ งง เอื้อ <laughs>
ประเภทสุดท้ายรถถังพิฆาต นี่คือรถถังที่ถูกออกแบบมากำจัดรถถังด้วยกันโดยเฉพาะเลยล่ะครับผมกระบอกปืนมีอานุภาพร้ายแรงแถมยัง reload ไวด้วยล่ะครับ
มันยิงเร็วกว่า
มันต้องแบบ
เออ
ไม่เป็นไร
เออ
ข้อเสียหลักๆมันก็คือไม่สามารถหมุนคอได้นะครับถ้ารถถังทั่วไปนี้จะหมุนกันได้อย่างอิสระเลยละส่วนเจ้านี้นั้นคุณอาจจะต้องหันกันทั้งคันเลยถึงจะเล็งข้าศึกได้นะครับผมโผล่
พอดีเลย
เฮ้ย
โผล่ออกมาท่าน
มันโผล่มันโผล่มันโผล่
อ
เอาเออ
เออ
ืมให้มันรู้สิท่าน ตึงตึงตึงเอามันหยุดสักก่อน
ไฟ
เอามาเลย ไม่โดน
ไปเลย ถอยหลังพอดี เยอะนะเยอะนะสี่คันเนี้ย
โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มอีกนัดอีกนัดเรียบร้อยครับ
เออ
ก็ผมฆ่ามันแล้วครับท่าน ก็ผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับท่าน
กำลังจะไปตรงหมู่บ้าน
กระผมก็เช่นกัน
โดนแล้วโดนยิงถังเต็มเต็มครับท่าน
เจอศัตรู เจอศัตรู
กินเลยท่านอร่อย
ไฟ
อืม
อีกทีครับท่าน
ยิงเข้าไหม ยิงเข้าไหม ถ้ายิงเข้าให้พูดว่า อาหลงปิง <chuckles>
อารมณ์ <laughs> อะไรกันเนี่ยครับท่าน
ไม่
เออตายแล้วครับท่าน
ไม่เข้าให้พูดว่า มะดั่งเดือง <chuckles>
อารมณ์ปิ้งครับท่าน
เอาล่ะ จังหวะนี้นะเราจะเข้าไปซ้ำมัน พลทหารเอ้ย
ไฟ
ก็ผมกำลังพยายามคลานไปครับท่าน ก็ผม
มันไปแล้ว
โคตรช้าเลยครับท่าน
มันไปแล้ว
ก็ผมยังไม่ขึ้นเนินเลยครับท่าน
มาอยู่ มาอยู่ตรงนี้
ไม่พบศัตรู เอื้อ
<laughs> มาอยู่ตรงนี้ พลทหาร ไม่นะ สหายของข้า
มัวแต่คำเพื่อน การเสียสละครั้งนี้ของเราน่าจะคุ้มค่านะท่าน
แน่นอนแน่นอน
ชัยชนะ
พวกเขาจะสรรเสริญเรา
ด้วยคำว่า นูบบีพี และนี่ก็คือ World of Tank ถ้าสนใจเข้าเป็นทีมพลรถทีมใหม่ก็อย่าลืม สมัคร ไอ ดี ด้วยโค้ด TANKTASTIC ได้ของไปตั้งตัวด้วยนะจ๊ะ ไปสมัครกันได้เลย ง่ายๆก็คือมีลิงก์ด้านใต้เข้าไปเลย เข้าไปได้เลยง่ายๆ อันนี้เวอร์ชัน พี ซี นะ โหลดฟรีกันได้แล้ว โหลดเลย ทำไมคุณไม่เล่น World of Tank กันอีกล่ะ มัวรออะไรอยู่
เออเกมก็เปิดมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ แล้วทำไมคุณเพิ่งเล่นล่ะครับ คุณมัวรออะไรอยู่ล่ะครับ
รอสปอนเข้า